ดีทุกคนครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ที่ Skibidi อีกแล้ว Skibidi แล้วก็เต้นไป เต้นก็ได้ มันก็มีกล่องใหม่เข้ามาเป็นกล่อง Galaxy Event นะทุกคน ผมก็แน่นอนว่าจะไปฟาร์ม แต่อย่างแรก Trading Plaza เดี๋ยวผมจะตัดภาพตอนที่ ผม trade เสร็จเลยนะ ลืมกดครับ ลืมกดถ่าย เฮ้อ อันนี้เรามาเล่นอยู่กันใน ด่านของด่านไหนครับ หรือว่าด่านกาแล็กซี่นั่นแหละ ผมก็มาฟาร์มเพื่อนอีกคนนึงที่เขา ป้าบ <laughs> คือแบบ โอ้โห ยังไงผมก็ต้องเคลียร์ให้ได้ แล้วดูทุกคน ผมกับเพื่อนเนี่ยทรมานกัน ทรมานกันมากส่วนเพื่อนก็เต็ม เอ้ย อะไรอ่ะ คือมันโคตรอัศจรรย์เลยนะทุกคน ดูนี่ เดี๋ยวเราจะเตะกล่องนี้นี่แน่เตะกล่องเตะกล่อง เพื่อนเอากล่องไปได้ไหมเฮ้ยไม่ติดใช่ใช่ใช่ไม่ติด ใช่ใช่ใช่ มันจะไม่ติด วิ่งวิ่งกระโดดตามได้ด้วย อัปเกรดก่อน แต่ภาพไปตอนที่เราใกล้ตายเลยกว่า หรือว่าอาจจะผ่านไม่รู้ ทุกคนสรุปตายนะ ก็มาสุ่มกัน มีอยู่ แล้วก็ ขออะไรก็ได้อะเพราะตอนนี้ไม่ไหวนะ เพราะยังไงสุ่มไปก็ไม่ได้ ผมจะเอาตัวไหนก็ได้แต่ขอให้มันดี ได้เป็นอะไรอะไรไม่รู้นะครับ <laughs> อ่านชื่อเพี้ยน เออโห เป็นตัวเริ่มต้นได้นะเนี่ยเออมันไม่ใช่ เอ โอ อี อ่ะ ครับ ทุกคนรู้ผมไม่มีตัว เอ โอ อี สักตัว ก็ รับก่อน นี่ติ อะไรอ่ะ ข้ามไป แน่นอน เกลือ เกลือมาก เอ้ย มาเหมือนเดิม ฟาร์ม ยาวๆ ลืมถ่ายครับ เล่นมาตั้งนาน เสียดาย <laughs> เสียดายเวลามากเลย ก็มาเล่นโหมดใหม่ก็ยาวอยู่นะ แต่มันยากมาก เอ้ย มันจะหลุดอีกแล้ว อะไร มาถึงตรงนี้โดนเดเมโตะ ก็สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนดีกว่าไหม พอแค่นี้ก่อนดีกว่า ไม่อยากให้คลิปมันยาว แต่ว่าตัดภาพตอนที่เราอาจจะชนะหรือแพ้ ไม่รู้แต่ตัดภาพตอนเวลานั้นเลย สรุปแพ้นะทุกคน แพ้ ตอนนั้นผมไม่รู้ว่ามันหลุดมาตอนไหนอะผมไม่เห็น แล้วเพื่อมาวางอะไรตอนนี้ ไหนๆก็ไหนนะวางเงิน ขอใช้เงินให้หมดเลยแล้วกัน เงินเหลือ เงินเหลือ เงินเหลือมาก อืม ได้เยอะอยู่นะ โอ้โอเค <gasps> ผมขอ mythic ไม่ก็ legend นะตอนเนี้ย ไม่หวัง godly หรือ cosmic อะไรทั้งสิ้นอะ อีกแล้วเหรอทำไมได้แต่ epic กับเบื่อ ไม่อยากได้ epic แล้วทุกคน ผมเบื่อ epic มารับของก่อน โอ้โห เล่นไปตั้งนาน เออแต่วันนี้พอกับ สำหรับวันนี้เราเอาไว้กันแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย วู้